สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็พามาชมมุมเดิมอีกแล้วนะครับ กับชุดโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นระบบออฟกริดนะครับ โดยมีการไฟฟ้าอยู่นะครับ แต่ว่าใช้เป็นไฟรองนะครับ มี เอ ที เอส แยกชัดเจนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการจัดโซนใหม่นะครับ หลังจากคลิปก่อนๆหน้านี้ก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นการ test อุปกรณ์ไปด้วยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้จับ เข้าที่เข้าทางนะครับ ตอนนี้ผมก็แยกเป็นสองฝั่งชัดเจนแล้วครับ ฝั่งนี้ครับเป็นเป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีตรงกลางนี้ก็จะเป็น จุด surge กันฟ้านะครับ ระหว่างแผงกับ surge ของ เอ ซี นะครับผม นี่ก็เป็น เอ ที เอส นะครับสำหรับสลับไฟนะครับ แยกชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างไฟบ้านนะครับ กับ ไฟโซลาร์เซลล์ครับไฟโซลาร์เซลล์นะครับจะเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง normal นะครับ ฝั่ง R ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่ง สำรองนะครับ ตัวนี้ชี้ลูกศรมาที่ N นะครับ นะครับนี่การใช้งานนะครับ ก็จะใช้ฝั่งนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟบ้านนะครับ ตอนนี้กระแสกิน ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ เพราะว่าผมต่อตู้เย็นนะครับ ให้มันให้มันกินเป็นไฟบ้านตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเดือนหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ ก็เลยไม่อยากให้มาใช้ปนกับโซลาร์เซลล์นะครับ ว่าตู้เย็นเป็น ระบบธรรมดานะครับ โซลาร์เซลล์ของผมตัวนี้จะเป็นเอ่อจะ run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าใช้งานหนักๆจริงๆก็จะอยู่ที่ แปดโมงเช้าถึงเอ่อห้าโมงเย็นนะครับ หลังจากนั้นก็จะ standby ใช้ งานไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ตู้เย็นก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ จ่ายไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ โหลดอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ มาดูตรงนี้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายโมง สิบสอง นาทีกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็จะ run กล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ คอมนะครับ แล้วก็จะมีแอร์อยู่เครื่องหนึ่งนะครับ เปิด ยี่สิบเจ็ด องศาครับ แอร์เปิด ยี่สิบเจ็ด องศา แล้วก็อุณหภูมิในห้องนะที่วัดได้ก็ ยี่สิบหก องศานะครับ ตัวนี้ โวลต์นะครับ พี วี แผงที่ผลิตได้ก็ตอนนี้ เก้าสิบเอ็ด โวลต์นะครับ ส่วนวัตต์ก็ ห้าร้อยเก้าสิบ กว่าวัตต์นะครับ ก็มาดูนะครับ แบตอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ สถานะตอนนี้ก็คือแบตเต็มนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ ก็เป็นแบตนะครับสิบสองโวลต์เอามาอนุกรมกันนะครับสิบสองโวลต์สองลูกเป็นยี่สิบสี่นะครับ เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์ นะครับก็แบตหกสิบห้าแอมป์นะครับยังไม่ได้เพิ่มเลย ก็รองบประมาณก่อนนะครับว่าจะเพิ่มอยู่นะครับให้อยู่สัก ร้อยขึ้นนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่สนใจในระบบโซล่าเซลล์แล้วก็กดติดตามนะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถยนต์ต่างๆนะครับหรือว่าจะกดติดตามมาจากคลิปเอ่อมิดี้นะครับโซน่าคาราโอเกะนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ การทำคลิปก็จะวนเวียนกันไปนะครับไม่ได้เจาะจงว่าจะทำคลิปอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า มันเป็นการทำคลิปสไตล์ vlog นะครับก็คือ เรื่องราวชีวิต ประจำวันนะครับเพิ่มเติม ข้อมูลให้เรื่องเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆนะครับก็มีสาระบ้างนะครับไม่มีสาระบ้างก็ขอขอบคุณด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปอื่นๆที่ ที่เกี่ยวกับ ซ่อมบำรุงอะไรต่างๆนะครับถ้าถึงรอบมันเนาะเดี๋ยวจะทำให้ให้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมานะครับบอกวิธีแล้วกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ ต้องการ เอาไปต่อใช้เองเนาะก็จะบอกวิธีการ ต่อนะครับ การใช้งานคร่าวๆแล้วกันนะครับเริ่มต้นก็ให้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับว่าเพื่อนๆจะเอาไป ใช้ เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับรันต่อเนื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็รวมรวมกันแล้ว กินกระแส กินแอมที่เท่าไหร่นะครับ ก็อย่างของผมนะครับใช้งานต่อเนื่องก็ไม่เกิน เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ใช้งานเต็มที่ต่อเนื่องรันต่อเนื่องเนี่ยผมก็เลยนะครับเลือกเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เอ่ออินเวอร์เตอร์ ห้าพัน วัตต์นะครับแต่ว่าใช้จริงนะครับก็ใช้แค่ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ Chino Timer ผมก็ตั้งจำกัดกระแสไว้ที่สิบ แอมป์นะครับสิบเอ็ด แอมป์นะครับส่วนมากใช้รันแอร์ร้อนๆเปิดใหม่ๆก็ไม่เกินนี้นะครับ ขึ้นเต็มที่ก็ประมาณหกแอมป์นะครับเจ็ดแอมป์ประมาณนี้นะครับแนะนำนะครับให้เล่นระบบยี่สิบสี่โวลต์ขึ้นไปนะครับจะมียี่สิบสี่โวลต์สี่สิบแปดโวลต์นะครับหกสิบโวลต์เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นระบบเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็นออฟกริดนะครับเขาเรียกว่าออฟกริดไม่ต้องขออนุญาตจากการไฟฟ้านะครับก็คือเราผลิตไฟใช้เองโดยไม่ได้เอาไฟฟ้ามา sync กับ เอ่ออินเวอร์เตอร์นะครับก็คือมี เอ ที เอส แยกชัดเจนนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราได้อินเวอร์เตอร์แล้วนะครับแล้วก็เราก็หาพวกอุปกรณ์ต่างๆเช่นเบรกเกอร์อะไรนี้ก็ดูตามตัวอย่างเลยก็ได้นะครับ ก็การต่อใช้งานนะครับ เริ่มต้นที่สายแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้สายแบตเตอรี่เข้า ผ่านเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ ย้ำว่าเป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ ไม่ควรไม่ควรใช้เป็น เอ ซี นะครับ ควรใช้เป็น ดี ซี บวกลบนะครับ ตัวนี้ผมใช้เบรกเกอร์ ดี ซี หกสิบสาม แอมป์นะครับ ต่อเข้าด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งขาออกนะครับ ก็จะมีอยู่ เอ่อสองคู่นะครับ คู่หนึ่งไปเข้าที่ นะครับแบตนะครับ B บวก B ลบของ charger นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ บวกลบไปเข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ง่ายๆ เท่านี้เองนะครับ ส่วนนะครับจุดที่สองก็คือนะครับ จากแผงนะครับ ก็จะเป็นสายดำๆตัวนี้นะครับ ที่โยงมาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ แผงผมใช้เอ่อสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ จำนวนสามแผงนะครับ แล้วก็ต่ออนุกรมกันนะครับ รวมๆแล้ว charger ตัวนี้รับได้เอ่อถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์คูณสามนะครับ ก็ไม่เกินนะครับ แล้วก็ เมื่อเข้าเบรกเกอร์แล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ โยงไปหาบวกลบที่ surge กันฟ้านะครับ กันฟ้าผ่านะครับ เข้าที่แผงเนาะ เพื่อป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ บวกลบนะครับ โยงไปหาฝั่ง พี วี นะครับ พี วี บวกนะครับ พี วี ลบของ charger นะครับ กรณีนะครับที่เราลากสาย จากโซล่าเซลล์มาใช่ไหมครับ ควรวัดนะครับใช้มิเตอร์วัดขั้ว อีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับว่ามันมาถูกขั้วหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะ run ระบบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งเอ่อเป็นแบตเตอรี่ทั้งอะไรจุดต่างๆนะครับว่า บวกลบนะครับ มันมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ จุดที่สามนะก็จะเป็นฝั่งไฟขาออกนะครับ เอ ซี out ของเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมก็จะใช้ปลั๊กนะครับ เสียบเข้าไปแน่นๆหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กที่ขายาวหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะมีขั้วนะครับ L อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ N อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับใต้เนี่ย มันจะเขียนไว้อยู่นะครับ แล้วก็ mark สัญลักษณ์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ เผื่อวันไหนเราถอดออกนะครับ เอาไป service เราก็จะได้จำได้ว่าจะเป็นฝั่ง L ทางไหนนะครับ ฝั่ง N ทางไหนนะครับ แล้วก็ต่อสายออกมานะครับ เข้าไปที่ชิโน timer นะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ ฝั่ง แอล เอ็น นะครับ เราก็ต่อให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้ฝั่งเอ่อ อินเวอร์เตอร์นะครับ จะมีสาย ground อยู่ตัวหนึ่งนะครับ สาย ground ตัวนี้ไม่ไม่ควรเอาไปยุ่งกับ ground ต่างๆนะครับ ควรแยกออกเป็นอิสระเลยนะครับ สาย ground ตัวนี้ผมก็จะเอาไปเข้าด้านบนนะครับ ที่เป็นฝั่ง N นะครับของอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ขาออกนะครับ ก็จะมีสองเส้นนะครับ ออกมาเป็นสายตัวนี้นะครับ ไล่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 เข้ามานะครับ เข้า ตัวนี้นะครับหนึ่งก็คือ L นะครับ N ก็คือ N ปกตินะครับ เข้าฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เอ ที เอส นะครับ เป็นการใช้ไฟหลัก นะครับ จากนั้นเราก็ต่อด้านล่างมาก็โยงไปหาปลั๊กไฟอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านปกตินะครับ ถ้าเป็น เอ ที เอส นะครับ เราจะโยงไปหากันนะครับ เพื่อนะครับ ถ้าเกิดมันสลับแหล่งจ่ายมาใช้ฝั่งนี้มันไฟจุดนี้ก็จะวิ่งออกมานะครับ ฝั่งคันนี้ก็จะถูกปิดนะครับ โดยไฟมันจะไม่ชนกันนะครับ มันจะใช้งานคนละฝั่งกันนะครับ ในส่วนของระบบ ground นะครับ เราควรแยกนะครับ ให้มันเป็นอิสระนะครับ แล้วก็การปักลงดินก็ ลึกนะครับ ลึกได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าการปักลงเท่าไหร่เนี่ยยังไงก็ควรไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในในเรื่องของ ground นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมก็ปักลงลึกระดับหนึ่ง แล้วก็ห่างกันแต่ละจุด ไม่ต่ำกว่า สองจุดสี่ เมตรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ground ตัวนี้นะครับ ที่ผมไม่ใส่เพราะอะไรนะครับ ที่ขั้วที่ฝั่ง N นะครับขาเข้า เพราะว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ บางรุ่นนะครับ มันมีไฟออกมาทั้ง L ทั้ง N นะครับ แล้วก็มันจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าบางบางอันมัน มันใช้งานแล้วมันไม่สมบูรณ์นะครับ บางทีเอ่อ แอร์มัน run ไม่ได้นะครับ มันเป็นที่ขั้วไฟนะครับ เราก็ควรเอา ground นะครับ ไปเข้าที่ N ไว้นะครับ เพื่อให้ L มันมีไฟขั้วเดียวนะครับ ground จุดที่สองครับก็จะเป็น ground นะครับ ground ที่ต่อเข้าในส่วนของ surge นะครับ ตัวนี้ผมใช้เดียวกันนะครับ แต่ตามจริงแล้วก็มันก็ควรแยกกันก็ก็ดีเหมือนกันครับ แยกกันไว้เลยชัดเจนครับ แต่ตอนนี้ผมยังใช้รวมอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะหา ground เส้นไปซื้อสายมาแล้วก็แยกอีกเส้นหนึ่งนะครับ ground ของแผงนะครับ ก็ไปปัก แท่งอีกแท่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ground ของ เอ่อ ฝั่ง เอ ซี surge กันฟ้าทาง เอ ซี ก็จะแยกอีกแท่งหนึ่งอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ยังใช้รวมกันอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ ground ในจุดที่สามก็คือ ground ที่ ยึดที่แผงนะครับ ยึดที่แผงแล้วก็ปักลงดินนะครับ ตัวนั้นก็กันฟ้าผ่าลงแผงนะครับ เพื่อให้ไฟมันไหลเข้าไปที่ ground นะครับ ground จุดที่สี่นะครับ ในกรณีที่เราใช้ ไฟบ้านนะครับ แล้วใช้ระบบ ที่เป็นปลั๊กสามตานะครับ ก็ควรจะมี ground ที่สี่ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ปลั๊กเป็นสองตานะครับ แอล เอ็น เป็นปลั๊กรุ่นเก่านะครับ มันยังไม่ได้เป็นเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ไม่ได้ทำ ground นะครับ ก็คือ ไม่ได้ทำ ground ในจุดนี้นะครับ ก็ใช้แค่ แอล เอ็น ธรรมดานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการต่อใช้งานนะครับ ก็ พามาชมนะครับในจุดยึดของเอ่อแผงโซล่าเซลล์นะครับเราก็ พามาชมกันยึดแบบนี้ครับง่ายๆครับ ผมผมใช้เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนะครับเอามาใช้แทนรางนะครับก็จะใช้ตัว clamp นะครับยึดข้างนะฮะแล้วก็ตรง clamp ตรงกลางนี้เป็นปกตินะครับใช้สกรูนะครับ ยึดนะครับเข้ากับเหล็กตัวกัลวาไนซ์ได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็เพื่อนๆที่กดติดตามนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิป นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังนะครับศึกษาเกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์ชุดเริ่มต้นชุดนี้นะครับผม เป็นชุดที่ ถือว่าประหยัดสุดแล้วแหละครับเวลาใช้งานนะครับ service ก็ง่ายนะครับเวลาเครื่องมีปัญหาเราก็สามารถแยกยกไปซ่อมได้เลยนะครับหรือว่าเอ่อถ้าเกิดว่าส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับมีปัญหาเราก็สามารถซื้อเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็ยังได้เลยครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งบประมาณที่สูงมากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ